บ้านช่องสะเดา หมู่ที่ 1 ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี หมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง และนำทีมโดย ผู้ใหญ่ละออผู้ประดิษฐ์ ซึ่งก้าวสู่การดำรงตำแหน่งตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2553 ด้วยวิสัยทัศน์ ยกระดับคุณภาพชีวิต ประชาชนมีสุข รักษาดุลภาพสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง หมู่ที่ 1 มีพื้นที่ทั้งหมด 87.03 ตารางกิโลเมตร หรือ 48,768.75 ไร่ กรรมการหมู่บ้านได้ปฏิบัติงานที่สอดคล้องตามนโยบายคือ และอำนวยการ การอำนวยความสะดวกและบริการต่างๆ ให้กับหมู่บ้านเพื่อสนับสนุนให้ชีวิตความเป็นอยู่ของลูกบ้านในชุมชน มีความเสถียรและมั่นคงมากยิ่งขึ้น รวมถึงการสร้างบรรยากาศที่ช่วยให้ผู้คนสามารถดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง 2 ด้านการปกครอง รักษาความสงบเรียบร้อย ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การดูแลรักษาความสงบสุขให้กับประชาชนเป็นหลักสำคัญ เพื่อสร้างชุมชนที่ปลอดภัยและห่างไกลจากปัญหายาเสพติด การรักษาความสงบนี้ยังรวมถึงการเฝ้าระวังภัยคุกคามต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นและส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของชุมชน 3. แผนการพัฒนาการสร้างความร่วมมือที่แน่นแฟ้นระหว่างหลากหลายหน่วยงาน เพื่อมุ่งมั่นในการพัฒนาหมู่บ้านให้มีความสะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมทำความสะอาด หรือการสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดของสภาพแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีการเฝ้าระวังสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างกว้างขวาง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน 4 ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจได้มีการพัฒนาฝีมือของชุมชนให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สามารถสะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชน โดยทุนสนับสนุนภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน นอกจากนี้ยังมุ่งหวังที่จะสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชน เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตและเสริมสร้างอาชีพให้กับสมาชิกกรรมการหมู่บ้านได้ มีรายได้เพิ่มเติมและขยายผลสู่การจำหน่ายร่วมกับรัฐวิสาหกิจชุมชน ในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพื่อสร้างรายได้และกระจายความเจริญสู่ท้องถิ่น 5. ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข การส่งเสริมความรักและความหวงแหนในระบอบประชาธิปไตย คือการสร้างสังคมที่ให้ความเท่าเทียมกันในทุกด้าน พร้อมทั้งการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับธรรมชาติ และสนับสนุนการดูแลสุขภาพตามหลักการของสาธารณสุข เพื่อให้สังคมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและยั่งยืน และ 6 ด้านศาสนาและวัฒนธรรม มีบทบาทที่สำคัญในการส่งเสริมและยกระดับการพัฒนาการศึกษา รวมถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนในชุมชน โดยการนำหลักของศาสนาที่เน้นความสงบสุขและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสังคมมาประยุกต์ใช้ทำให้เกิดบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอย่างเท่าเทียมกันในทุกระดับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการรักษาวัฒนธรรมที่มีมายาวนานตามประเพณีที่สืบทอดมา เพื่อต่อยอดและรักษาคุณค่าของวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้ให้คงอยู่ร่วมกับชุมชนไปอย่างยั่งยืน ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้มีการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการรักษาปกป้องและสืบทอดในด้านความสงบสุขปลอดภัย สร้างสรรค์บรรยากาศที่เอื้อต่อความสันติสุขในสังคม พร้อมทั้งเข้ามามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ให้เป็นชุมชนที่มีความแข็งแกร่งและสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยทุกคนร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับสิ่งแวดล้อม เราได้มีการอนุรักษ์นะครับวัวแดงต่อเนื่องนะครับ ซึ่งวัวแดงนะครับเป็นสัตว์ที่มีรายชื่อในพระราชบัญญัตินะครับสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2535 การอนุรักษ์วัวแดงนะครับจึงเป็นการเชื่อมโยงระหว่างสัตว์ป่าผืนป่าและชุมชน เพราะเมื่อวัวแดงอยู่รอดนะครับผืนป่าก็อยู่รอดนะครับและชุมชนรอบผืนป่าก็อยู่รอดอย่างยั่งยืนเช่นเดียวกัน และโครงการอนุรักษ์นี้ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2557 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความพยายามในการอนุรักษ์ที่สำคัญยิ่ง และโครงการนี้ยังคงดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา โดยยังไม่มีการหยุดชะงักหรือหยุดการดำเนินงานแต่อย่างใด แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริงในการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน ซึ่งเรายังคงดำเนินโครงการนี้ต่อไปจนถึงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันมีจำนวนวัวแดงที่อาศัยอยู่ในผืนป่าสลักพระประมาณ 70 ตัวด้วยกัน และเป็นที่คาดการณ์ว่าจำนวนประชากรวัวแดงเหล่านี้จะมีการเพิ่มจำนวนขึ้นอีกในอนาคตอย่างแน่นอน ซึ่งหมายความว่าเราอาจจะได้เห็นวัวแดงมากกว่า 70 ตัวในผืนป่าสลักพระแห่งนี้ และแนวโน้มการเพิ่มขึ้นนี้เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการอนุรักษ์พันธุ์วัวแดงในพื้นที่ดังกล่าว ทำให้เชื่อได้ว่าอนาคตของวัวแดงในป่าสลักพระจะมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น มีบทบาทสำคัญในการป้องกันไฟป่า เราได้ร่วมมือกับหลายหน่วยงานเพื่อป้องกันไฟป่า ที่ส่งผลกระทบต่อผืนป่าและพื้นที่การเกษตรของประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการบูรณาการความรู้และทรัพยากรจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชนท้องถิ่น และอาสาสมัคร เราได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมเพื่อเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ไฟป่าอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งจัดอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย เพื่อเตรียมพร้อมรับมือและป้องกันไฟป่าเบื้องต้น และเพิ่มประสิทธิภาพในการดับไฟป่าและลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น เราตระหนักดีว่าการป้องกันไฟป่าเป็นภารกิจที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย และเรามุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับทุกหน่วยงานอย่างใกล้ชิด เพื่อปกป้องทรัพยากรธรรมชาติอันมีค่าของเรา และสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน